สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคมครับ 2567 ครับมาดูฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรครับระหว่างทีมยูเนี่ยนเบอร์ลินครับพบกับดินาโม เคียฟเวลา 22 นาฬิกา ไปดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับสถิติการพบกันระหว่างดินาโม เคียฟกับยูเนี่ยนเบอร์ลินครับดินาโม เคียฟครับฟุตบอลลีกของยูเครนครับยูเนี่ยนเบอร์ลินครับฟุตบอลลีกของบุนเดสลีกาเยอรมนีครับเมื่อวันที่ 23 เดือนกรกฎาคมครับปี 2564 ครับดินาโม เคียฟครับเปิดบ้านเสมอกับยูเนี่ยนเบอร์ลินไป1-1 ครับ ไปดูผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับผลงานล่าสุดของยูเนี่ยนเบอร์ลินครับชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับยิงได้ 12 ประตูครับเสียไป 13 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับส่วนดินาโม เคียฟครับยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะไป 3 เสมอ 3 แพ้ 0 ครับยิงได้ 12 ประตูครับเสียเพียง 3 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับล่าสุดครับเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับยูเนี่ยนเบอร์ลินครับบุกไปเอาชนะ BSG ไลซิกได้ 4-0 ครับส่วนดินาโม เคียฟครับเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับบุกไปเอาชนะบอนบี้ 4-0 เช่นกันครับมากันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้ง 2 ทีมครับผลงานในบ้านของยูเนี่ยนเบอร์ลินครับชนะไป 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ครับยิงได้ 9 ประตูครับเสียไป 12 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฟังทีมเยือนครับเกมเยือนของดินาโม เคียฟครับยังไม่แพ้ใครครับโดยชนะไป 2 เสมอ 3 แพ้ 0 ครับยิงได้ 8 ประตูครับเสียเพียง 3 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดเกมเยือนของดินาโม เคียฟครับบุกไปเอาชนะบอนบี้ 4-0 ครับ ไปดูตารางคะแนนในลีกปี 2023-2024 ที่ผ่านมาครับดินาโม เคียฟครับฟุตบอลของยูเครนครับแข่งไป 30 นัดครับจบอันดับที่ 2 ของตารางครับมี 69 คะแนนครับส่วนยูเนี่ยนเบอร์ลินครับบุนเนสลีกาเยอรมนีครับจบอันดับที่ 15 ของตารางครับแข่งไป 34 นัดครับมี 33 คะแนนครับ มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับยูเนี่ยนเบอร์ลินครับมีอัตราการชนะ 50% อัตราการเสมอ 30% อัตราการแพ้ 20% ครับฝั่งทีมเยือนครับดินาโม เคียฟครับมีอัตราการชนะ 60% อัตราการเสมอ 15% และอัตราการแพ้ 25% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับทีมดินาโม เคียฟแน่นอนครับ